แซบนัวครัวยายติ๋มสวัสดีจ้าพี่น้อง ยายติ๋มใส่ไก่ไอ้นี่เด้อจ้าพี่น้อง ใส่ขายายติ๋มบ่ใส่โตจ้า ในสไตล์ของยายติ๋มนะคะทำก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกค่ะเฮาก็มาเบิ่งเครื่องปรุงจ้าพี่น้อง ก็สิมีกระเทียม คะนอก้อนรสไก่ แล้วก็อันนี้พริกไทยตำบุบๆนะคะ รสดีสองช้อน เกลือสองช้อน น้ำตาลสองช้อน หอยนางรมสองช้อน ซอสฝาเขียวสองช้อน อันนี้ซอส เอ้ยไม่ใช่ ซีอิ๊วดำนะคะ อันนี้ก็อบเชย อันนี้โป๊ยกั๊กจ้ะ แล้วก็หัวไชเท้า แล้วก็ขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็หอมหัวใหญ่ อันนี้ใบเตยนะคะ เราก็มาลงมือกันเลยจ้า น้ำเฮาร้อนแล้วเราก็เอาเครื่องลงพี่น้อง ยายติ๋มสิ ใส่เครื่องใส่กระเทียมก่อนนะจ้า กระเทียมก่อนนะจ๊ะ เออฮ้อน แล้วก็จะใส่โป๊ยกั๊ก ใบเตย หอม หัวใหญ่ ขอโทษนะจ๊ะวันนี้ไม่ได้ใส่ถุงมือจ้า ทำกินเองบ่เป็นหยังดอกพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกสูตรยายติ๋มนะคะ ในสไตล์ของยายติ๋มจ้า แล้วเราก็ใส่พริกไทยลงไปนะคะ พริกไทยที่เราบุบแล้วเราก็ใส่หัวไชเท้าลงไปจ้า ที่ยายติ๋มต้มเครื่องต้มให้มันหวานก่อนจ้าพี่น้อง แล้วเราจังใส่ไก่ด้วยจ้า และตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะ น้ำหอมเราออกแล้ว เราก็จะใส่ไก่ลงไปเลยค่ะขอประทานอภัยนะคะที่เราไม่ได้ใส่ถุงมือวันนี้เราทำกินเองอย่าดราม่านะคะ กินสองคนกับลูกชายเฮ็ดไก่กิโลหนึ่งพี่น้อง รอให้มันเดือดอีกหน่อยแล้วเราค่อยมาปรุงเครื่องนะคะ ปิดฝาไว้ก่อนจ้า เราก็มาเริ่มปรุงเครื่องกันเลยจ้าพี่น้องยายติ๋มจะใส่เกลือ จึ๊บ น้ำตาล คนอร์ก้อน ซอสหอย ลูกชายขอมาคุณแม่ก็จัดให้ค่ะ อันนี้ก็ซอสฝาเขียวนะคะ ลูกชายบอกว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวไก่ อันนี้
ใช่แล้ว
รสดีด้วยจ้ะพี่น้อง ใช่แล้วอาซันลูกชายว่า อันนี้ก็เป็นซีอิ๊วหวานนะคะ แต่ในคลิปนี้ยายติ๋มสิบ่ซิมให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง ยายติ๋มเจ็บปากยายติ๋มก็เลยบ่ซิมให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องคลิปนี้ขอโทษขออภัยเด้อจ้า จะไม่ชิมให้ดูนะคะ จะไม่กินให้ดูค่ะ คลิปนี้ หอมขนาดเลยพี่น้องเลย บางคนก็คือสิแปลกใจว่าคือบ่เอาโตไก่ต้ม คือคือบ่เอาเป็นตัวต้ม เป็นตัวกระต้มแล้วมันก็กินบ่เบิดพี่น้องไอ้เสียดายยายติ๋มก็เลยเอาตั้งแต่องค์มันนะนะ รู้จักองค์ไหมคะ <laughs> ขา ขาไก่จ้า เดี๋ยวชิมน้ำก่อนอืม เป๊ะเลยพี่น้องเอ้ย อร่อยเป๊ะเวอร์ รอให้ไก่เปื่อยแล้วเราก็มาปรุงกินได้นะคะ รสชาติได้แล้วค่ะ โอเคแล้ว รอให้ไก่เปื่อยนะคะ สุดท้ายจ้าพี่น้อง เฮาใส่ลูกชิ้นแล้ว เฮาก็ใส่ขึ้นช่ายลงไปจ้าทีนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปเสิร์ฟจ้าทีนี้ ชามแรกเป็นของสามียายติ๋มนะคะ เส้นเล็กค่ะ สามคนสามสไตล์นะคะ วุ้นเส้นชามที่สองเป็นของยายติ๋มจ้า ชามนี้มาจ้าทุกคนอร่อยด้วยกันนะคะ หมี่ขาวชามสุดท้ายเป็นของลูกชายยายติ๋มจ้า ผักแกมเขาก็มีถั่วงอก โหระพา พริกจีแก้มกะปิจ้า หรือว่าพริกย่างนั่นเองนะคะ ยายติ๋มกสิขอจบคลิปซ้ำนี้ก็ได้จ้าพี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ยายติ๋มแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายติ๋มทำคลิปต่อไปจ้า ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs>